เปิดคำตอบแอฟ ทักษอรเผยความรู้สึกถึงทิมพิธาแบบนี้กลางรายการ ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรนักแสดงสาวตัวแม่ได้ออกมาเปิดใจในรายการ ยังไงไหนเล่าทางช่อง ยูทูบ GoyNattyDream Channel ของสาวก้อย นัตตี้ ดรีม ซึ่งสาวๆก็ไม่พลาดที่จะถามเรื่องทิมพิธาหลังจากที่ได้ไปออกรายการโหนกระแสจนกลายเป็นประเด็น โดยได้มีการถามว่าแอฟ ทักษอรรู้สึกยังไง หลังจากที่มีคนเชียร์หนักมากขนาดนี้อึดอัดหรือเปล่า แอฟบอกว่าคือเอาจริงๆเคยตอบไปแล้วว่าอะไรที่คนเชียร์แล้วแฮปปี้ก็แล้วแต่ ก็ positive ตราบใดที่ก็ยังดีกว่าเขาว่าเรา แต่คือตอบไปแล้วก็คือโดนเหมือนกัน ในขณะที่อาจจะมีบางคนไม่แฮปปี้ ตอนนี้ก็พูดตรงๆว่าก็ไม่ค่อยกล้าตอบอะไรแล้ว ตอบได้เหมือนเดิมก็คือก็เป็นคนที่รู้จักกันมานานตั้งแต่วัยรุ่น ถ้าจะย้อนนะ ก็รู้สึกหวังดีต่อกัน